กราบเรียนท่านอาจารย์ทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ชลวิศาหรือไนท์ไนท์นะคะไนท์ไนท์นะคะ จะมาเพลงผ่อนคลายความเครียดเลยทีนี้ ไนท์เริ่มเครียดแล้ว และไนท์กราบขออภัยท่านอาจารย์แพทย์พระรังสรรค์จงรักด้วยนะคะ ในตีเพลงผ่อนคลายความเครียดให้และอย่าเครียดนะคะ อ่ะ เพลงส้มฉุนน่ะ รัชกาลที่ห้า เราสมเด็จ อ่ะ ลอยกระทงมาง่ายดิ ใกล้ถึงแล้วด้วย ผิดพลาดประการใดอาจารย์ตำหนิมาได้นะคะ พี่ปั๊มหมอปั๊ม แล้วเป็นพี่น้องกันเนี่ย ฆ่าหนูให้ตายเลยไหม ถ้าฆ่าหนูตายได้พี่ปั๊มไปเลยนะแม็กโดนัลล์แล้วก็คลองเปรม หนูหงุดหงิด หนูหงุดหงิด หนูเป็น bipolar disorder และโรคลมชักจะกลายคาเซียมด้วย พี่ปั๊มเป็นหมอภาษาอะไรรักษาคนไข้ไม่หายคะ อ่ะต่อทีเนี้ยมันแน่ สนุกเปล่า สนุกแล้ว สนุกเปล่าอยู่กับหนูสนุกเปล่า Batman is banana ไปเพลงช้าละ เหนื่อย เราลงเดือนค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าจะให้อภัยได้ หนูพูดคำเดียว คำเดียวจริงๆ หนูเอาคำปฏิญาณตนก่อน ซื่อสัตย์ขยัน อดทน มีน้ำใจ ครูกับศิษย์ไม่สามารถรักกันได้ ครูกับผู้ปกครองไม่สามารถรักกันได้ ครู ต้องรักศิษย์เสมอหน้า จรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูต้องแต่งกายให้เรียบร้อย เอกลักษณ์อัตลักษณ์ รวบผมติดเน็ต จรรยาบรรณวิชาชีพครูต้องนึกถึง ศิษย์และ เพื่อนรอบข้างบุคลากรอยู่ที่รอบข้าง หนูพูดถึงจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์ แพทย์ กับคนไข้ไม่สามารถรักกันได้หนูพูดจริง และแพทย์กับเภสัชกรไม่สามารถรักกันได้ อย่าบกพร่อง พยาบาล กับกับหมอกับแพทย์ไม่สามารถรักกันได้ และอยู่ในระเบียบวินัย ของ พระราชดำรัสด้วย มาตราอุเบกษา หนูใส่ชุดนี้ตีขิมก็จริงมันเป็นงานและหน้าที่ของหนู มันเป็นงานที่ที่หนูต้องมาซ้อมขิมอยู่ประจำ เพราะหนูออก หนู หนูออกอีเวนต์อยู่เสมอ อีเวนต์คืออะไรเมื่อก่อนหนูออกอีเวนต์งานเนี้ยอยู่เสมอ อาทิตย์หนึ่งหนูต้องได้แค่ร้อยเดียว หนูซ้อมก็คือได้แค่ร้อยเดียว ใส่เสื้ออย่างเงี้ย หนูมั่นใจเลย ว่าอย่าทำอีกนะคุณหมอพลังสรรหนูไม่ชอบ ในการมั่วสุมอะไรหนูไม่ชอบรักเดียว รักเดียวใจเดียวหนูเกิดวันพฤหัส เป็น <coughs> วันครู หนูมีพระพิฆเนศอยู่ในใจ คุณหมอพลังสรรจงรักอย่าทำอีกหนูไม่ชอบ ห้ามมั่วสุมทางเพศ หนูพูดจริงๆแค่นี้แหละค่ะ ขอพระราชทานอภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้คลิปนี้นะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ชลวิศาด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์